น้อยหนึ่ง ให้มันใหม่ ปอดโช
ผมคิดว่ามันไปแล้ว
สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่บ้านนาคือเก่า ตอนนี้ก็เดี๋ยวไปหา ตัดหมูกับนายพรานเพิ่น นายพรานเพิ่นว่า ไปเจอหมูมันกินหน่อไม้ทุกคน แล้วก็มันอยู่บริเวณนั้นแหละเพิ่นนะหมูหลายโตนะ เดี๋ยวจังได้มื้อนี้ ไปหาเลาะ แล้วก็ แบ่งกันไปแหละแบ่งกันไปแต่ละจุดแต่ละจุดนะอยู่ไกลกันบ่ได้นะบางทีผู้นั้นยิงผู้นี้ยิงเดี๋ยวมันสิถือกันทุกคน มีแต่บอกกันว่าผู้นี้ไปลัดจุดนั้นผู้นี้ไปลัดจุดนั้น ตอนนี้เราเลาะเข้ามากลางดงนี่แหละทุกคน แต่ยังบ่เจอหยังเลยนะ เดี๋ยวเลาะลงไปตามหอมเรื่อยๆ เอาในกระเพรากำมาบอนเลยทุกคนฝนตกแห้งขนาด ทั้งคู่มืดครึ้มมาเลย อ่ะ ของได้นี่กำลังเตรียมมองว่าสิไปใส่ แล้วได้
นอนเท่านั้นแล้ว
ได้ยัง บ่ผ่านเลยมานี่
โอ้ยฟาด เลยเรื่องเลย
พากันออกไปแป๊บเดียวฝนมาแล้วเนาะ
โอ้ เรียกฝนดอกอันนี้จะได้กินยังเลย เอ๊ะกินยังเฮาบัดเลย
บ่โอ้ยบ่ต้องห่วง นี่แล้ว
ไก่ มันจะไก่
เออ อ่ะ โอ้นี่
แม่นี่เสียงมันก็บกปุกปักปุกปัก
อืม
หมูแล้ว ว่าหมูรุน่ากินเลย
อืม
จอบเฮาจอบเฮาเลย บ่ยิ่งก็อันก็เห็น ก็มาฟังคักที่มันมากบดบกล้น
โอ้ยบ่
<laughs> โอ้ โอ้คัก
โกกะบกอยู่พุ่นนะบ่
อืม
อืม
ล้นบุกปักเฮิงปุ๊ก เฮิงปุ๊ก คือเด้ฟังไกลๆคือหมูดุดคือหมูเสียงหมู
แม่นแล้วบ่
แม่นโลดว่ะ จอบเฮาจอบเฮามันมากบกล้น
อืม
พยายามให้มันเที่ยง เวลาตั้งอยู่ในใส่เขาจับคือกันเวลาจับเวลาอะไรคือกันพยายามให้มันเที่ยงมันจังเบิ่งง่าย
น้ำก็หมด อืม
มันจะงามเวลาเขาอันนั้น
นี่จักเป็นลูกยาเนาะลูกซุ่มนี่
เออ ฮะ ซ่อมไป คือกันนั่นแหละตะบิดกันนะ
เนี่ยเดี๋ยวเฮามัน อันนี้ก็หอกก่อนลวกก็หอกก่อน เฮ็ดลาบกระหอกแต่บ่มีพริกป่น นี่เราใส่พริกอันนี้เลย
เอาคิดเอามาคนลือฉี่ห้านะ ตาย เหงาจนมัด
นะ นี่ก็เอาผักกินกับ กระหอกก่อนลาบกระหอกทุกคน ลาบกระรอกลาบกระรอก ผักอันนี้แซ่บแต่ได้เนาะ
โอ้มันเป็นลาบครับ
มันออกผัดๆแน่จักหน่อยนึงเวลากิน
อะไรเนี่ย
ครับ
เรื่อง
คนบ่มาไล่พระเขาอยู่ติ
สิบ่มีแล้วล่ะ มื้อนี้นะคันมีมื้อแลง
บ่ได้นี้
บ่ได้หนี้
นั่งกินเพิ่น แล้วก็ มันมีเฮ็ดกาดหอมอยู่ฟ้า อีกแล้ว
มาได้กินข้าวน้ำกัด กัดนะ ไผเคยเห็น ลาบกระหอกสดน้ำ เดี๋ยวมื้อนานสิปิ้งสดน้ำสู่กิน
เอาพี่น้องมา
เก่าอยู่
แซ่บขนาด
ครับ
ที่แรกว่าแต่สิบ่มีหยังกินแหละเนาะ
เกือบเหลือ
ยังได้ของกินแซ่บๆ
มันเยอะกัน
แล้วช่วงไหน นี่
นายพรานว่าให้เฮามาเส้นนี้นะส่วนนายพรานน่ะเพิ่นโค้งไปอีกเส้นหนึ่ง ต่างคนต่างลัดกันทุกคนถ้าเกิดว่าไผเจอก็ ยิงเลยเพิ่นว่า <laughs> เอา โอ้ เสียงนายพรานยิงนะทางนั้น หาก็ได้ยินเสียงนายพรานยิงบาดหนึ่งทุกคน อยู่ลุ่มพุ ทางเพิ่นไปนั่นแหละ เบิ่งได้นี่ก็ ลัดไปอันสุดเส้นทางเลยทุกคน บัดนี้ไป เผากกกระบกก่อน ใกล้สิค่ำนะ เผากกกระบกมีเปอร์เซ็นต์กว่านะ จักแม่นหยังทุกคน กระโดดอยู่เลย โอ้ หมูกินมากระบกทุกคนพาทุก โอ้ ทุก เอายางมันอีก กำลังว่าสิมายิงกระหอก โอ้ หมูมันเข้ามากินมากระบกพาด บ่ทันได้ยิง ไว้ มันกักอยู่ข้างใด พาทุก กำลังว่าสิมายิงกระหอกเพราะว่า หมูอยู่ในนี้อยู่ในหลุม มันมากินมากระบอก แล่นแตกขึ้นไปเลย เอาตอนนี้ก็เริ่มค่ำแล้วทุกคนเดี๋ยว เฮานั่งท่าให้มันมืดๆก่อนแล้วก็จั่งเลาะ การกลับเลยนะเพราะว่าตอนนี้ฮะ ถ้าเกิดว่าเฮาเลาะไปโคมก็เยื้องบ่ได้ แล้วก็ ปืนของเฮามันเป็นปืนกล้องแล้วก็แนมบ่เห็นพร้อมทุกคน ถ้าเกิดบ่เปิดไฟก็ แนมบ่เห็นพอดีกระเทินนะ เดี๋ยวจั่งใดก็ เอาอันนี้ก่อน ยุงลายขนาดเลย เอานี่ก็ กลับมาบอนแล้วทุกคนก็บ่ได้หยังได อันบางได้นี่ เจอไก่ตัวหนึ่งก็ บ่ได้ทุกคนเพราะว่า เฮาเข้าไปแล้วก็มันเห็นเฮาก่อน <laughs> บ่ทันมันนะ อ่ะเดี๋ยวบัดนี้ก็กลับมาก็เดี๋ยวสิได้ไปหาปลาก่อน ไปหาฟันเอาปลาทุกคน อ่ะพอได้เอามากินตอนแรกนะ บางทีทีมงานเฮา กลับมาบ่มีไผใดก็อย่างน้อยก็ มีปลากินก็โอเคอยู่ได้ ปลานี่หลายอยู่ได้ แต่คันปลาน้อยหลายเฮาก็บ่เอานะเลือกเอาแต่โตใหญ่ๆนะจักหน่อยหนึ่ง หลายขนาดปลา ยืบนี่ อันนี้ตัวใหญ่อยู่ ปลากัง นี่ นะนี่ ของกินเฮามื้อนี้ อันนี้แหละบ่มีหยัง นะ นี่เฮาต้มน้ำก่อนได้ ถ้าเกิดว่าเฮาใส่ปลาพร้อมกับน้ำนะมันสิคาวทุกคน
ยำพดซะก่อน
คาวเดียวหมด คาวเดียวหมดได้ นี่เดี๋ยวต้มน้ำไว้แล้วก็ให้มันพด
แม่นบ่สมออกแบบ แม่นนั่น
แกงปลาแกงปลา
ซีมแล้ว ฮะ
ชิมเลย อ้าว นี่ก็ แกงปลาแล้วก็ ปิ้งนกบัดนี้ นกก็สองโตตั้งแต่เช้านี่พุ
มันเนาะ นี่เป็น
มันนี่นะ
สุกเลยแหละ อีกน้อยหนึ่ง ให้มันใหม่ ปอดโช อุ้ย คักกะเลย
ทุกคน
เขาก็ยังห่อนๆเลย
ลงปากกลางซุกเรียบร้อย น้ำแก้ว
ปิ้งนก แจ่วพริกดิบ แบบ ผักปลาแกงแกงปลากัง
ซีมโว้ คันแซ่บแล้วจังว่าเขาเฮ็ด คันบ่แซ่บแล้วเจ้าเฮ็ด แซ่บบ่
โอเคโอเค
โอเคแล้วขอเฮ็ด
โอเคไปวันนะ
โอเคไปว่าตกลง
นั่นแหละ รสชาติตกลง
แสดงว่าเจ้าเฮ็ดอ่ะ
<laughs> แซ่บ เอ้านี่ก็กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยก็เดี๋ยวสิได้ พักผ่อนเลยทุกคนนะเดี๋ยวจังได้ก็
มัดชุกมัดชุกแล้วไปการโค้งหมดละ
คมก็หมดละเอา
อันเนอ
อ่ะเดี๋ยวจังได้ก็คลิปหน้าไปเลยทุกคนพบกันใหม่เด้อบ๊ายบาย